สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะวันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ Drgreen นะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่เมย์แล้วก็เดียเนี่ยก็จะมาแนะนำนะคะเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เครื่องกรองน้ำธรรมดานะคะ เป็นเครื่องกรองน้ำที่แบบไม่ใช้ไฟฟ้านะคะ รุ่นเคนโกพัทนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่
ค่ะ
แบบอยากเห็นนะคะว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ที่บอกว่าราคาไม่แพงเนี่ยจริงหรือเปล่านะคะ วันนี้เนี่ยก็ได้นำมาโชว์นะคะ ทั้งตัวเครื่องให้เห็นกันเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยราคาเพียง 1,975 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาประหยัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ แล้วก็เครื่องกรองตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะกรองได้ 3 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ใครที่เรียกร้องนะคะ ให้เราแบบนำตัวนี้มาไลฟ์ให้ดูหน่อยนะคะ แล้วก็อธิบายรายละเอียดให้ฟังหน่อยสนใจนะคะ สามารถที่จะเข้ามาดูในไลฟ์นี้ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะถามนะคะ หรือว่ามีคำถามนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์ผ่านทางไลฟ์นี้ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยกำลังตามหานะคะ เครื่องกรองน้ำที่ไม่ใช้ไฟฟ้ากรองนะคะ อยากได้เครื่องกรองน้ำราคาไม่แพงนะคะ บอกว่าอยากได้ราคาเครื่องกรองน้ำเนี่ยประมาณไม่เกิน 2,000 นะคะ ตัวนี้ไปเลยค่ะ ราคานี้ที่น้ำเดียบอกไปนะคะ ก็คือตัวละ 1,975 บาท ราคานี้นะคะรวมส่งนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเก็บเงินปลายทางได้นะคะ แล้วก็รับประกัน 1 ปีนะคะ
ใช่ค่ะ
อุปกรณ์การใช้งานหรือว่าอุปกรณ์การติดตั้งก็คือครบชุดนะคะ มีไส้กรองให้นะคะ มีชุดแบบก็คือไปถึงเนี่ยนะคะ ติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้เลยนะคะ ก็คือในราคานี้แล้วก็หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ที่เราเอามาตั้งมาให้ดูนะคะ เพื่อที่จะรีวิวให้ลูกค้านะคะ และเหมาะมากนะคะ บ้านใครนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยทำสวนนะคะ หรือว่าทำการเกษตรนะคะ ที่บอกว่าอยากได้เครื่องกรองน้ำนะคะ ที่มันพกพาได้นะคะ ก็ตัวนี้เลยนะคะ จะไปเข้าสวนนะคะ เข้าไร่นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยนะคะ เป็นสายตั้งแคมป์นะคะ บอกว่าอยากจะไปตั้งแคมป์อยากมีเครื่องกรองน้ำนะคะ พกพาได้นะคะ แล้วก็ใช้งานเนี่ยไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็ตัวกรองเนี่ยก็คือติดตั้งง่าย ๆนะคะ ต้องตัวนี้เลยนะคะ เป็นเครื่องกรองน้ำนะคะเคนโกพัทตัวนี้นะคะ สามารถที่จะพกพาได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่สวนนะคะ หรือว่าจะไปเที่ยวนะคะ
ค่ะ
หรือว่าจะเอามาพกพานะคะ ตามไปหน้างานต่างๆเนี่ยค่ะ ก็สามารถที่จะทำได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากนะคะสำหรับเป็นของฝากนะคะ หรือว่าอยากจะให้คนที่บ้านเนี่ยได้ใช้เครื่องกรองน้ำนะคะ ที่ราคาไม่แพงแล้วก็ดีมีมาตรฐานรองรับนะคะ ก็แนะนำเป็นเครื่องกรองน้ำ Drgreen นะคะ เป็นเคนโกตัวนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ สะดวกสบายมากอย่างที่พี่เมย์บอกนะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะพกพาไปไหนมาไหนก็ได้นะคะไม่ว่าคุณจะออกงานที่ไหนนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าจัดบูธที่ไหนนะคะ หรือว่า
ค่ะ
ตั้งไว้ในออฟฟิศสำนักงานนะคะ หรือจะนำไปบริจาคในพื้นที่ห่างไกลก็ได้ใช่ไหมคะที่ไฟฟ้าเนี่ยเข้าถึงน้อยนะคะ
ค่ะ
หรือว่าพื้นที่ที่ต้องใช้แบบพวกโซลาร์เซลล์นะคะตัวนี้เนี่ยก็ตอบโจทย์มากนะคะ
ค่ะ
เป็นเครื่องกรองที่ไม่ใช้ไฟฟ้านะคะ สามารถที่จะใช้กับพื้นที่ห่างไกลนะคะ ที่ไม่ค่อยมีไฟฟ้าเข้าถึงเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะคะ หรือใครที่บอกว่าตอนนี้นะคะแบบอยู่พื้นที่ห่างไกลอยู่แล้วนะคะสนใจอยากจะสั่งซื้อไปบริจาคไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ผ่านทาง Drgreen นะคะ ราคานี้รวมส่งกับรวมไส้กรองไหมนะคะพี่เมย์
ค่ะ
จริงๆแล้ว 1,975 บาทเนี่ยได้ไปทั้งชุดเลยนะคะ ค่าส่งเนี่ยเราก็ส่งให้ฟรีนะคะ
ใช่ค่ะ
แถมยังเก็บเงินปลายทางได้อีกด้วยนะคะ ต้องมาที่ Drgreen เท่านั้นนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นสินค้าที่ยอดนิยมนะคะ แล้วก็ขายดีที่สุดในตอนนี้นะคะ
ค่ะ
เนื่องจากราคาเครื่องเนี่ยไม่แพงนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องก็มีการออกแบบดีไซน์มาได้อย่างสวยงามนะคะ ซึ่งเครื่องกรองตัวนี้เนี่ยกรองได้ถึง 20 ลิตรด้วยกันนะคะ ก็คือน้ำเนี่ยเยอะมากนะคะ
ค่ะ
โดยที่จะแยกด้านบนเนี่ย 10 ลิตรนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยอีก 10 ลิตรนะคะ ไส้กรองทั้ง 3 ขั้นตอนเนี่ยก็จะอยู่ในตัวเครื่องเลยนะคะ การติดตั้งการประกอบเนี่ยก็ประกอบไม่ยากนะคะ เพราะว่าในกล่องนี้นะคะ เราก็จะมีเป็นพวกคู่มือการใช้งานให้นะคะ
ค่ะ
รวมถึงการติดตั้งนะคะ การต่อไส้กรองนะคะว่าทำยังไงนะคะ สามารถที่จะดูผ่านทางคู่มือการใช้งานได้เลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยไส้กรองของเรานะคะกรองได้ 3 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมีเป็นพวกผงถ่านคาร์บอนนะคะพี่เมย์แล้วก็มีเป็นตัวกรอง
ค่ะ
UF นะคะที่จะช่วยในการขจัดนะคะสิ่งแปลกปลอมที่มากับน้ำนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพวกฝุ่นผงนะคะ
ค่ะ
หรือว่าแบคทีเรียนะคะที่ตัวเล็กๆนะคะ สามารถที่จะขจัดออกไปได้นะคะ เพราะว่า UF ของเราเนี่ย มีเส้นใยกลวงนะคะที่มีขนาดเล็กถึง 0.01 ไมครอนกันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็หายห่วงได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยตัวเครื่องนะคะ บางคนอาจจะยังแบบไม่ไว้ใจนะคะ ว่ามีมาตรฐานรองรับหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ ด้านหน้ากล่องเลยแล้วก็ด้านหน้าตัวเครื่องนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าก็จะได้รับเป็นมาตรฐาน WQA นะคะ สติกเกอร์ทองคำนะคะนอกจากนี้เนี่ยไส้กรองนะคะก็ยังมีเป็นตัว
ค่ะ
NSF นะคะ แล้วก็ตัว WQA อีกด้วยนะคะ ในเรื่องของมาตรฐานเนี่ยรับรองได้แน่นอนนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยมีมาตรฐานรองรับแน่นอนนะคะ ทั้งไส้กรองแล้วก็ตัวเครื่องนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ สามารถที่จะเข้ามาปรึกษานะคะ สอบถามได้คอมเมนต์ผ่านทางไลฟ์นี้ก็ได้นะคะสำหรับใครที่รับชมคลิปเราไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะสำหรับใครนะคะที่บอกว่าสงสัยตรงไหนนะคะ หรือว่าอยากจะให้เราเนี่ยนะคะรีวิวตรงไหนเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์นะคะ เข้ามาในไลน์นี้ได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยอยู่พื้นที่ห่างไกลนะคะ บอกว่าอยากจะมีเครื่องกรองน้ำนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเอาไปไว้ที่บ้านสักตัวหนึ่งนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ไม่ว่าจะสั่งผ่าน Lazada นะคะ Shopee นะคะ หรือว่าจะสั่งตรงกับทาง Drgreen นะคะ หรือว่าจะสั่งผ่าน LINE นะคะ จะเป็น LINE Shop ของ Drgreen นะคะ ก็เข้าไปสั่งได้นะคะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ และที่สำคัญเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าสินค้าเราเนี่ยพร้อมส่งจากกรุงเทพนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าเราจะไม่มีของนะคะ หรือว่าจะรอนานนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ นี่เลยค่ะมีของอย่างแน่นอนนะคะ ของเราเนี่ยพร้อมส่งมากแล้วก็สต็อกแน่นๆนะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้สั่งกันนะคะ แล้วก็เอาไปใช้นะคะที่บ้านนะคะ หรือว่าจะเป็นของฝากนะคะ เอาไปให้คุณตาคุณยายนะคะ หรือว่าจะเอาไปให้ที่โรงเรียนนะคะ แบบที่น้องเดียบอกนะคะ ไปบริจาคแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำไมคะ ไปบริจาคที่สำนักสงฆ์เนี่ยค่ะ หรือว่าจะให้ถวายวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถทำได้นะคะ หรือว่าสำหรับใครนะคะที่ต้องการที่จะเอาไปใช้เองนะคะ ก็สามารถที่จะพูดคุยกับเราได้นะคะ บอกว่าอยากจะให้เราเนี่ยแนะนำนะคะในเรื่องการใช้งานนะคะ หรือว่าแนะนำนะคะว่าจะใช้รุ่นไหนดีนะคะ จริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าเครื่องกรองน้ำ Drgreen เนี่ยไม่ได้มีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะคะ มีระบบ RO นะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น RO อังคารายนะคะ เราก็มีน้ำด่างเนี่ยค่ะ เราก็มีนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ หรือว่าอยากจะไปใช้ที่บ้านนะคะ อยากจะกรองเองนะคะ บอกว่าอยากมีเครื่องกรองน้ำระบบ RO ที่ราคาไม่แพงเนี่ย เราก็มีนะคะ ตัวละไม่ถึงหมื่นเองนะคะ ตัวละ 8,990 บาทนะคะ ราคานี้ก็คือส่งฟรีนะคะ แล้วก็เก็บเงินปลายทางได้นะคะ สินค้ารับประกัน 1 ปีนะคะ อุปกรณ์นะคะ ในเรื่องไส้กรองและเรื่องการติดตั้งเนี่ยมีครบชุดนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะสำหรับใครเนี่ยที่กำลังมองหานะคะ เครื่องกรองน้ำอยู่เนี่ยต้องมาที่ Drgreen นะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเครื่องกรองน้ำเราเนี่ยมีเยอะมากมายนะคะ ร้านกาแฟร้านอาหารนะคะ ต้องการเครื่องกรองน้ำระบบ RO ที่ตั้งค่า TDS ได้เนี่ยก็ที่ Drgreen ก็มีนะคะ หรือว่าอยากได้เครื่องกรองน้ำเนี่ยราคาไม่แพงนะคะ บอกหลักพันนะคะ เลือกให้หน่อยแนะนำให้หน่อยนะคะ สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะเป็นเครื่องกรองน้ำเค้งโกพัดตัวนี้นะคะราคา
ค่ะ
1,975 บาทนะคะสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางช่องทางต่างๆได้อย่างที่พี่เมย์บอกนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์นะคะหรือว่าสั่งตรงก็ได้นะคะแล้วก็ในส่วนของเรื่องอะไหล่และไส้กรองนะคะบางคนยังสงสัยอยู่ว่าสามารถที่จะสั่งซื้อนะคะได้จากทางไหนได้บ้างนะคะสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทาง Drgreen ได้เลยนะคะของเราเนี่ยไส้กรองนะคะมี
ค่ะ
ครบชุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเคนโกนะคะ หรือว่าใครที่สั่งซื้อเป็นระบบ RO นะคะ ตอนนี้เนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยนไส้กรองนะคะ หรือว่าแบบไส้ตัวเครื่องเนี่ยแจ้งเตือนแล้วนะคะ
ค่ะ
ว่าตอนนี้เนี่ยต้องเปลี่ยนได้แล้วนะ ก็สามารถที่จะติดต่อมาทางนอตกรีนได้เลยนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยมีครบชุดแน่นอนนะคะเรื่องอะไหล่ของเราก็มีครบชุดนะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะทักเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสมมากนะคะที่จะกรองน้ำประปาหมู่บ้านนะคะ หรือว่าใครที่แบบกดจากตู้หยอดเหรียญนะคะ ด้านหน้าแล้วยังไม่มั่นใจนะคะ ว่าในปีนึงเนี่ยเขามาเปลี่ยนไส้กรองให้ไหมกลัวไม่สะอาดนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะนำมากรองซ้ำได้นะคะ เพื่อความสะอาดแล้วก็ปลอดภัยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมที่จะทักเข้ามาพูดคุยนะคะ แล้วก็ปรึกษานะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ขอฝากนะคะ เป็นเครื่องกรองน้ำที่ไม่ใช้ไฟฟ้านะคะ รุ่นเคนโกพัดไปด้วยนะคะกรองได้ถึง
ค่ะ
3 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ประหยัดไฟมากนะคะ รุ่นนี้แล้วก็มาตรฐานเนี่ยมีรองรับหมดนะคะ NSF แล้วก็
ค่ะ
WQA มาตรฐานจากสหรัฐอเมริการะดับโลกนะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะว่าราคาตัวเครื่องเนี่ยเพียง 1,975 บาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรีแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้นะคะ ราคานี้เนี่ยสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ก็ได้นะคะ